สวัสดีครับวันนี้เราก็ขึ้นเวรนะครับ เดี๋ยวมาดู อาหารเย็นกันนะครับ ว่า เย็นนี้เรากินอะไรกันบ้างนะ เป็นอาหารสำหรับ คนไข้นะครับที่มา รักษา วอร์ดโควิดนะครับ ผู้ป่วยได้กินแบบไหนนะครับ พยาบาลที่ดูแลก็ได้กินเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้ก็ผู้ป่วยได้กินแบบไหนเราก็ได้กินแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผู้ป่วยได้กินอะไรบ้างนะครับ ของ หอผู้ป่วยโควิดนะครับ แถวบ้านเรียกมา unbox กันนะ มื้อเย็นวันนี้นะครับจะเป็น ผัด เต้าหู้ไก่นะครับ เต้าหู้ไก่แล้วก็เป็น ถั่วงอกนะครับ อันนี้เมนูที่1นะ เมนูที่2จะเป็น ทอดมันปลากายนะครับ ตัวนี้ ตัวนะครับ ส่วนเมนูที่3วันนี้น่าจะเป็นต้มแซ่บกระดูกหมูนะ หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้มแซ่บกระดูกหรือว่าต้มแซ่บหมูนี่แหละนะ ผู้ป่วยที่มาอยู่กับเราที่จะได้กินเมนูพวกนี้ก็คือเป็น ผู้ป่วยที่ไม่ได้เป็นเฉพาะโรคนะครับ เป็นผู้ป่วยที่ไม่ใช่ขั้นวิกฤตนะ ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็มีน้ำนะครับ น้ำก็ขวดหนึ่งไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน ก็จะมีเครื่องดื่มบำรุงนะ ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับ ให้ดูกันเอาเองนะ ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็น ชุดช้อนส้อมนะครับ แยกพิเศษนะ มีไม้จิ้มฟันให้ด้วยนะครับ แล้วก็กระดาษทิชชู่นะ แล้วก็มี ข้าวนะครับ ข้าวกล่องข้าว ในหนึ่งคนก็จะมี1เซตอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้นะ ก็มาเปิดกล่องให้ดูนะครับว่าเจ้าหน้าที่ได้กินอะไรนะครับ ไม่ใช่เด็ คนที่มารักษาโควิดได้กินยังไงนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้กินแบบนั้นนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ มา รีวิวนะ รีวิวกับข้าวที่ ผู้ป่วยโควิดจะได้รับ ในแต่ละมื้อนะ อันนี้คือมื้อเย็นนะครับ อันนี้ของวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ ในวันนี้นะครับ เป็นช่วงบ่าย ประมาณ 4-5 โมงนะครับ เราจะแจกข้าวนะครับ ในทุกๆวันนะ แล้วก็บางวันก็ ญาติที่จะ เอาอาหารมาให้หรือว่าเอาของมาฝากเนี่ย ก็เราจะให้เขามาเนี่ยก่อนประมาณ ถ้าเป็นตอนเช้าก็ประมาณ 4 โมงเช้านะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็เป็น 4 โมงเย็นนะครับ เพื่อที่จะได้เอาข้าวเนี่ยหรือว่าอาหารของฝากเนี่ยเข้าไปให้ผู้ป่วยได้ ในแต่ละมื้อนะครับ ในแต่ละมื้ออาหารให้อาหารไม่เสียนะครับ แล้วก็ได้ผู้ป่วยได้รับประทานหรือว่าได้กินของฝากนั้นนะแบบร้อนๆนะครับ บางคนก็มีนะซูชิก็มีอะไรก็มีก็คืออาหารของผู้ป่วยโควิดนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอาหารที่แบบเน้นอะไรนะครับ ถ้าเป็นคนไข้ที่แบบมีอาการปกติหรือไม่มีภาวะโรคแทรกซ้อน หรือว่าไม่ใช่อาหารเฉพาะโรคก็สามารถเอามาฝากได้นะครับ เป็นอาหารทั่วไปที่เรารับประทานกันนี่นะครับ ส่วนมากก็ตอนนี้ร้านอาหารก็ซื้อกลับบ้านกันมานะ ถ้าใครมีเพื่อนก็เอาไปฝากได้นะครับ ก็ติดต่อเพื่อนที่อยู่ในการรักษาตัวข้างในนะครับ ให้เขาได้รับประทานอาหารที่เราเอามาฝาก แต่ว่าถ้าเป็นอาหารของโรงพยาบาลเกือบทุกโรงพยาบาลนะครับ ผู้ป่วยโควิด หรือผู้ป่วยในหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยก็จะสามารถที่จะได้รับประทานอาหารที่อร่อยทุกๆมื้อนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะสำหรับวันนี้แค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ